หัดสักใช้เครื่องแบบไหนดี แบบไหนที่ใช้งานง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่ เครื่องทุกแบบอะง่ายหมดเลย ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ มีเครื่องให้เลือกหลายแบบ แหล่งซื้ออุปกรณ์ มีที่สอนความรู้ที่เข้าถึงได้ง่ายๆ เครื่องใช้ง่ายทุกแบบ เหลือแค่คนเนี่ยไปจับมันมาใช้แค่นั้นเอง แต่ในเมื่อเรามีตัวเลือก มันมีอยู่สองทางคือ หนึ่ง เราเป็นคนเลือกเครื่อง หรือสองจะให้เครื่องเลือกเรา ถ้าเราเป็นคนเลือกเครื่อง เราก็แค่เลือกในสิ่งที่เราต้องการ คือหาเครื่องที่ตอบสนองเรา ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด ข้อสองก็คือให้เครื่องเลือกเรา เราไปปรับตามเครื่องเอา คือเราปรับตัวตามเครื่อง มีเครื่องที่ชอบไว้สักตัวหนึ่ง แล้วก็เรียนรู้การใช้เครื่องอื่นๆด้วย ก็ถ้าไม่เคยใช้จะรู้ได้ไงว่าถูกใจ การเลือกเครื่องมีอยู่สามหัวข้อหลัก ก็คือ หนึ่ง ไฟ แหล่งจ่ายไฟ สอง ประเภทของเครื่อง สาม เข็ม มาดูที่แหล่งจ่ายไฟ คือแบบมีสายกับไร้สาย แบบมีสายไม่ต้องชาร์จแบต ไฟดับได้หยุดพัก ใช้ฟุตสวิตช์คือใช้เท้าเหยียบในการเปิดปิดเครื่อง มีลูกเล่นหลายอย่าง จับเวลาได้ มีตั้งช่องของไฟได้ว่าจะใช้ไฟเท่าไหร่ โดยการกดทีเดียว ไม่มีคำว่าแบตเสื่อม มีแค่อะแดปเตอร์พัง สายขาด ต้องต่อไฟมีปลั๊กไฟ มีสายไฟ สายหักเก่งด้วย แบบไม่มีสาย ต้องชาร์จไฟ ถ้ามันหมด ก็ต้องมีสำรองไว้ สองก้อน ดีกว่าก้อนเดียว เปิดปิดโดยการกดปุ่ม ใช้มือกด มีทั้งแบบเฉพาะรุ่น คือ ถ้า เฉพาะรุ่นคือ สำหรับเครื่องมันโดยเฉพาะ กับ แบบไม่เฉพาะรุ่น มักจะเป็นแบบที่เสียบแบบสายแจ็ค คือใช้กับเครื่องไหนก็ได้ ไฟดับก็ยังสักได้ แต่ก็ต้องมีไฟส่องสว่างอยู่ดี พกพาสะดวก ไม่ต้องขนอุปกรณ์พ่วงเยอะ ไม่มีฟุตสวิตช์ไม่ต้องมีปลั๊กไฟ ไม่มีสายให้เกะกะ แต่ห้ามลืมชาร์จแบตนะ ระดับก็มีให้ปรับอยู่ ปรับไฟ เขาบอกว่าคนรวยอ่ะไม่เลือก เพราะว่าเอามาทั้งสองอย่างเลย ต่อมาเป็นเครื่องมีประมาณ สามรูปแบบใหญ่ๆแล้วกัน เครื่องสักมันมีหลายรูปทรงมาก แต่ระบบการทำงานของมันเนี่ย หลักๆแล้วมีสามแบบ คือ หนึ่งแบบคอย คอยก็คือขดลวด มอเตอร์ เป็นทรงนี้ กับเป็นมอเตอร์ที่เป็นแบบ ทรงปากกา มันอาจจะมีชื่อเรียกที่หลากหลาย แต่ว่าขอพูดเป็นรวมๆแล้วกันว่ามันเป็นมอเตอร์ ที่อันนี้แบบเป็นทรงปากกาจับแบบนี้ เขาก็เลยเรียกกันว่าเครื่องเพน เพนปากกา พูดถึงหน้าที่หลักๆของมันแล้วเนี่ย ก็คือมีหน้าที่ดันเข็ม ดันเข้า ปล่อย ดัน กลับไปกลับมาแบบนี้ คือหน้าที่ของมัน ทุกเครื่องทำเหมือนกัน ทำหน้าที่เหมือนกัน คือ ดันเข็ม ดันเข็ม เครื่องคอย มีเสียง มอเตอร์ เสียงเบากว่า อันไหนสักแล้วเจ็บน้อยกว่ากัน เข็มทิ่มผิวเจ็บเหมือนกันหมด เจ็บมากเจ็บน้อยอยู่ที่น้ำหนักมือของช่างและตำแหน่งที่สักและความอดทนของลูกค้า เครื่องเพนใช้กับ เข็มฮอก ได้เฉพาะเข็มฮอกเท่านั้น เครื่องคอยใช้เข็มก้าน ซึ่งเข็มก้านมักจะถูกกว่าเข็มฮอก มักจะนะ เข็มฮอกที่ถูกถูกก็มี เครื่องเพนเปลี่ยนเข็มง่าย เครื่องคอยก็เปลี่ยนเข็มได้อยู่นะ ตั้งเข็มง่าย ความยาวเข็ม โดยการเลื่อนปลายพลาสติกออก ปรับความยาวเข็มโดยการหมุน เครื่องเพนใส่เข็ม กดปุ่ม ใช้ได้เลย มอเตอร์เครื่อง Direct ใส่เข็ม ต่อสาย ตั้งไฟ เหยียบ ไม่ต้องกด เครื่องคอยใส่เข็ม เสียบไฟ ตั้งไฟแล้วก็เหยียบ ร้อยหกสิบห้ากรัม แบบมีแบต ร้อยเก้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบ กรัม เรียงลำดับความหนัก มีกระบอกให้เลือกเปลี่ยน มีไซส์ให้เลือก แบบนี้ฟิกตายตัว แต่ว่ามีแบบสวมเพิ่มได้ เวลาสักเครื่องที่น้ำหนักเบาจะต้องใช้แรงประคองเยอะกว่าเครื่องที่หนัก เพราะตัวเครื่องที่หนักเนี่ยจะช่วยทำให้มือนิ่ง คือมันจะเวลามันผิวมันเด้งเนี่ย เครื่องที่เบาเนี่ยมันจะเด้งเยอะกว่า เราก็ต้องเลยจะต้องใช้แรงประคองเครื่องไว้ค่อนข้างเยอะ แต่เครื่องที่หนักเนี่ยมือจะนิ่งง่ายกว่า อันไหนง่ายสุดสำหรับมือใหม่ มันง่ายหมดทุกอันเลย ถ้าใช้เป็นแล้วอะไรก็ง่าย ที่รู้สึกว่ามันยากเพราะว่าใช้ไม่เป็น ยังไม่เคยใช้หรือยังไม่เคยลอง ถ้ามีที่ให้ลองก็ไปลองก่อนซื้อ หรือซื้อราคาที่ยังไม่ต้องแพงมากมาลอง แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนส่วนใหญ่จะใช้เพนซะมากกว่า ถ้าตามความรู้สึกของคนที่ไม่เคยเลย เขาก็จะบอกว่าเพนง่าย